ขอบคุณครับแม่ แล้วส่วนฝากมา ใช่ การดาไพ่กำแพง พี่เก๋ขอเพลง ขอจองวันละใจ แม่ร้องไห้ทำไมล่ะ มาจับมือนี่มา ร้องไห้ทำไมล่ะ โธ่สาดทำตามาใหม่มาร้องไห้ซะแล้ว โอ้ทำตาใส่แว่นดำมาตั้งหลายเดือนมาร้องไห้ซะแล้ว โอ้ ตาหายบวมเนี่ยบวมอีกเนี่ย
ขอใจอะไรจ้า
แม่แม่จ๋าแม่นะ ร้องไห้เดี๋ยวพาใหม่นะตา
ได้ยังคะ อันนี้มันเป็นวิดีโอค่ะ
ติดไหมจ๊ะเนี่ย
แป๊บนึงนะ
นะครับมา ไม่ต้องร้องแล้วแม่ ขอจองเป็นแรงใจ
แม่
ขอ จองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ ในชาตินี้เกิดมาทั้งที่ก็ได้รักเธอจะก้าวสู่หวานมีการเสมอ วันที่ใจเธอ มอบหวัง ให้ว่า ไม่ต้องร้องนะแม่นะ โอ้ นี่เดี๋ยวหมอก็โทรตามไปผ่าใหม่อีกรอบนึง ว่าน้ำตาลเข้าไปในแผล ผ่าใหม่อีกรอบนึง แม่ไม่ต้องร้องนะ ครับครับ ต้องร้องนะแม่นะ
มองมากไปเดี๋ยวน้ำตาเยอะ
เด็ก18นะ เดี๋ยวหมอก็โทรมานะ
ผ่าตัดตา
เพลงสุดท้ายนะครับค่ำคืนนี้ ขอบคุณแฟนเพลงครับ ขอกลับไปควักตังค์มาให้ ปิดจ็อบกันในค่ำคืนนี้นะครับกับขอบคุณแฟนเพลงของผมนะครับผมแต่ว่าต่อจากผมมีพี่ชายผมเป็นคนหนึ่งรออยู่นะครับพี่เอสอิ่มบุญครับผม ขอ ราบขอบคุณ ที่ได้รับไม การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที รานีหลากหลาย ผมขอฝากงานไรอันเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา องค์เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คนไทยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา องค์เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คนไทยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ อยู่ต่อนะครับอยู่ต่ออย่าเพิ่งกลับนะ พี่เอสอิ่มบุญรอมอบความสุขให้ทุกท่านอยู่นะครับแต่ตอนนี้ขอเซลฟี่แป๊บ ขอบคุณมากนะครับผม ของหวานอ๋อนึกว่าปลาทูเนาะ ขอถ่ายรูปก่อนนะครับผมมา เอาของก่อนเนาะปลาทู โอ้ยตายละ มีสุขภาพสมองดีดีช่วงนี้หนูเหวออยู่ จำแม่นๆผมไปลงแข่งแล้ว ลาสามแม่กองบ๊ายบายครับ ไปถ่ายรูปกันนะครับผมมา มา โอ้ย พร้อมนะครับ1 2 3อีกทีครับผม1 2 3ดีงามพระรามแปด อีกทีหน่อยแม่ นะครับวันนี้อาจารย์ไก่ประดิษฐ์ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ชายของผมต่อนะฮะพี่เอสอิ่มบุญนะครับมอบความสุขให้ท่านแน่นอนครับผมวันนี้ผมขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับรอดูเอฟก่อน